กันเลย เทหมด ไปจับเลย ไม่ใช่เลยทิ้งเลยกอดเลย
ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Walk See World Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางกันค่ะ ที่นี่ Management ด้วยไทย Government นะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวสนับสนุนสถานที่ท่องเที่ยว local กันเยอะๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของเอกชนนะคะ ซึ่งบัตรเข้านั้นถูกมากเลยค่ะสำหรับคนไทย 100 บาท และต่างชาติ 200 บาทนะคะ Who want to listening to this video in English, please go to EP2 and I will explain you guys in English, and this video will say everything about Thai.
ค นเก่ง Good boy, good girl.
Right now we are in Lampang, Northern Thailand. It's an Elephant Sanctuary and run by Thai government. ตอนนี้เรามาฟังภาษาไทยกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ จอดรถก็จะมาถึงจุดนี้เลยค่ะ เอาหญ้าให้น้องๆรับประทาน ซื้อกล้วยได้ในตะกร้าละ 50 บาทนะคะ วันนี้แอดมินให้จุดนี้ไป 2 ตะกร้านะคะ แล้วก็ด้านในอีก 4 ตะกร้านะคะ
ได้เลย
สองตะกร้า เดี๋ยวดูใช้เวลาไม่ถึง1 นาที คนเก่ง kiss kiss ก่อน คนเก่ง เดี๋ยวสิแบ่งเพื่อนด้วย คนเก่ง ของหนูอยู่นี่ลูก คนเก่ง ของหนูอยู่นี่ลูกคนเก่ง รู้แต่ว่าลูก ไป เหมือนเฮียอยู่เลย หมดแล้วภายในเวลาไม่ถึง1 นาที ช้างสามารถทานอาหารได้วันละกี่ตันนะคะ
วันละ250โลขึ้นไป
วันละ200 ตันเลยเหรอ
200 กิโลต่อวัน
นั่นไง <laughs> เร็วจังอาเซียคนนี้แทนอีกแล้วเอาหนูหมดเลย ลูก อยู่นี่ลูก ลูก หมดแล้ว ไม่ถึง1 นาทีสองตะกร้า
ค่ะน้องๆแต่ละตัวนะคะน่ารักเกินต้านค่ะ และนี่นะคะคือจุดจำหน่ายตั๋วเข้างานหรือว่า Ticket Office นั่นเองนะคะแล้วก็จะมีรถลากบริการนะคะ ใครที่จอดรถจุดนี้ก็สามารถขึ้นรถลากไปดูโชว์ด้านบนและกลับกับรถลากนะคะ ส่วนใครที่อยากขับรถขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็มีค่าที่จอดรถ 50 บาทนะคะ สามารถขับขึ้นไปเองได้นะคะ แถมที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัด lampang นะคะ นอกจากมีโชว์ช้าง วาดภาพ และความสามารถต่างๆของน้องช้างแล้วนะคะ ก็ยังมีที่พักนะคะ เพียงคืนละ 1,000 นิดๆนะคะ รวมอาหารเช้าแล้วก็ดูโชว์ฟรีนะคะ คุณสามารถทำกิจกรรมอาบน้ำกับน้องแล้วก็ขี่ช้างได้ด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ที่นี่ใจดีมากเลยค่ะ ต้องบอกว่า เป็นสถานที่ที่ถ้าท่านมาเที่ยว lampang เชียงใหม่เชียงรายนะคะ อย่าลืมแวะศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ น้องๆรับประทานอาหารกันวันหนึ่งเกือบ 500 กิโลกรัมถึง 5,000 กิโลกรัม คือกินได้เรื่อยๆทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ พี่ควานช้างบอก เพราะฉะนั้น อย่าลืมแวะมาเล่นกับน้องๆ แล้วก็ให้อาหารน้องนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเข้ามาถึงนะคะ รถก็จะจอดเราตรงจุดที่เดินเข้าไปชมช้างและดูโชว์ไปรับชมกันค่ะ
โซนนี้นะคะก็จะเป็น ขากลับไปตรงนี้นะคะแล้วก็ลานชมช้างก็จะไปทิศนี้นะคะ การแสดงก็ต้องมีตั้งแต่9โมงเช้าถึง 15 นาฬิกาบ่าย 3นะคะ โดดเดี่ยวผู้น่ารักมาคนเดียวค่ะวันนี้ ยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวสักคนนะคะ อยากให้คนไทยนะคะมาเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ ศูนย์ฝึกลูกช้างกันเยอะๆนะคะ
ค่ะเราจะเห็นรอบการแสดงนะคะ จัดแสดงรอบแรกของวันนี้ก็คือ 11 นาฬิกาตอนเช้านั่นเองนะคะ แอดมินก็ได้เดินสำรวจไปยังจุดต่างๆในบริเวณของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยก่อนที่จะเข้าไปชมโชว์ ไปเจอกับน้องหมาหลายตัวนะคะ เราก็ซื้อลูกชิ้นให้น้องกิน แล้วก็น้องแมวด้วยนะคะ ที่นี่ถ้าใครต้องการความสงบร่มรื่นนะคะ แล้วก็ได้เพชรกับน้องหมาน้องแมวน้องช้างนะคะ ก็เชิญที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยได้เปิดทุกวันค่ะ 7 วันต่อสัปดาห์ ใครที่อยากจะขี่ช้างอาบน้ำช้างครึ่งชั่วโมง 500 บาทนะคะ แล้วก็มีราคาแบบ half day แล้วก็ full day ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปยังเว็บไซต์ของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย แล้วก็ จองหรือจะมาจองหน้างานก็ได้นะคะ เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ให้ความรู้ดีมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโชว์กันนะคะ ตอน 11 โมงน้องจะออกมาโชว์แล้วค่ะ ค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นลานการแสดงนะคะ มีอัฒจันทร์ที่นั่งล้อมรอบให้นะคะ แล้วก็น้องก็จะออกมาเรียงแถวการแสดงนะคะ น้องแต่ละตัวจะมีควานช้างประจำตัวของน้องนะคะ ก็คือฝึกกันแบบพ่อลูกเลยนะคะ และน้องก็ฉลาดมากนะคะ วาดรูปได้ด้วยนะคะ และบรรยากาศรอบๆนะคะ นอกจากจะสดชื่น มีดอกไม้ มี ริเวอร์ มีลำธารแล้วนะคะ ก็ยังมีคาเฟ่มากมาย แม่ค้าที่นี่น่ารักมากเลยนะคะ แม่ค้า ไปเก็บขนุนสดๆมาจากต้นนะคะ แล้วก็แบ่งให้แอดมินทานด้วยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆ แล้วก็มาช่วยอุดหนุนแม่ค้านะคะ ทั้งร้านของฝาก ร้านขายลูกชิ้น แล้วก็ร้านกาแฟสด แถมที่นี่ก็ยังมี ร้านอาหารคาเฟ่ช้างไทยด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุน local business ที่นี่กันนะคะ นี่ค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าน้องๆมีชื่ออะไรบ้าง แล้วพี่ควานช้างคนไหนที่เป็นคนดูแลน้องนะคะ เขามีอยู่บนบอร์ดให้เห็นเลยค่ะ น้องบางตัวนี่คือชื่อน่ารักมากเลยนะคะ แอดมินเหลือบไปเห็นตัวหนึ่งนะคะ นอกจากพังประจวบสีดอ แล้วก็ยังมีน้องชื่อ AI ด้วยนะคะ ตัวนี้ตัวน้อยชื่อนิ้งหน่องค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องๆโชว์กันนะคะ ว่าน้องๆทำอะไรได้บ้าง นอกจากสวัสดีเต้นรำ เชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา วาดภาพ ลากซุงนะคะ บางตัวก็ยังสามารถ เล่นเกมเพลูกบอลนะคะ แล้วก็เต้นได้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าช้างนี่เป็นสัตว์ที่ฉลาด แล้วก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ช้างมีบุญคุณกับคนไทย มากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วโซนนี้ก็จะเป็นห้องแสดงผลงานภาพเขียนของน้องนะคะ ซึ่งแอดมินก็ได้ purchase มา1รูปในราคา 500 บาทนะคะ น่ารักสดใสมากเลยค่ะ ผลงานของน้อง
จ้า
นี่ค่ะ ก่อนการโชว์จะ
อ๋อหิวแล้ว เดี๋ยวไปซื้ออ้อยมาให้นะ
เริ่มต้นนะคะน้องๆก็ได้มาพบปะกับเหล่านักท่องเที่ยวนะคะ
เดี๋ยวไปซื้ออ้อยมาให้นะ มาอ้อนก่อนเร็ว
เริ่มจากเจ้าตัวจิ๋วนี่เลยค่ะ
อยากได้อ้อยมา shake hand ก่อน shake hand
มีความน่ารักสดใสมาก ขี้ เล่นมากเลยนะคะ
shake my hand baby
น้องแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่ต่างกันนะคะ บาง
โอ้
ตัวลากซุงได้ ช้างบางเชือกก็วาดภาพได้และช้างบางเชือกก็เล่นกีฬาเป็นด้วยนะคะ
เห็นช้างไหมเขี้ยวมัน
เดี๋ยวเราจะมีคุณพี่พิธีกรนะคะ ทำการบรรยายความสามารถของช้างแต่ละตัว ชื่อของช้างแต่ละเชือก และก็อายุของเขาให้เราได้ชมได้ฟังกันนะคะ ตอนนี้เราทำการพบปะกับน้องก่อน แล้วก็ถ่ายรูปกับน้องก่อนนะคะ ก่อนที่โชว์จะเริ่มขึ้น ควานช้างเขาก็จะตามประกบ 1 ตัวต่อ 1 ท่านเลยนะคะ นี่ค่ะเราจะเห็นว่าควานช้างเขาจะนั่งอยู่นะคะ แล้วก็ภาษาที่ใช้สื่อสารกับน้องๆ ก็จะเป็นภาษาไทยแบบคนเหนือนั่นเองนะคะ ก็คือน้องอู้กำเมืองนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ รับรองค่ะ ขี่ได้ไม่ปักขิดนะคะ น้องมีน้ำหนักตัวที่เยอะ แล้วก็มีการ balance การทรงตัวที่ดีมากเลยนะคะ ใครที่ชมคลิปภาษาอังกฤษ เดี๋ยวตัด EP 2 เป็น English version ให้ฟังนะคะ ตอนนี้ขอเป็นไทยเวอร์ชันก่อน สมุนดูช้างเร็ว เจ้าสมุนดูนู่น
ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อ
ตบมือเลยนะ
ย
ช้างมาหาแล้ว
ปรบมือหน่อย
เย้ เย้
เก่งปรบมือหน่อยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะ กิจกรรมการสาธิตของนักเรียนช้างนะคะ รอบเช้าวันนี้ 11 นาฬิกานักเรียนของเรามาถึงห้องเรียนแล้วนะก่อนจะเริ่มการสาธิตนะนักเรียนของเรามีใครกันบ้างมาทำความรู้จักกันเลย เริ่มจากช้างเชือกแรกด้านซ้ายมือนะคะพังลูกข่างอายุ 32 ปีสวัสดีค่ะ เชือกที่สองนะคะพังประจวบอายุ 43 ปี สวัสดีค่ะ
โอ้อายุ 43 แล้วเหรอ
ตามด้วยนักเรียนอีกหนึ่งเชือกชื่อเขลางค่ะ อายุ 15 ปีค่ะ
เย
คุณแม่ภาชีอายุ
้
17 ปี สวัสดีค่ะ เด็กหญิงน้ำเมยอายุ 18 ปีค่ะ เด็กชายคมแสงอายุ 6 ขวบ เด็กชายแสนล้าน 7 ขวบ สวัสดีครับ เด็กหญิงใบบุญอายุ 6 ขวบ สวัสดีค่ะ และสุดท้ายเด็กหญิงสมศรีอายุ 12 ปี สวัสดีค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องช้างหน่อย มีคนต่างชาติไหมไม่ค่อนข้างเยอะนะคะ วันละ 200 ลิตร หรือ 60 กรัมโดยเฉลี่ย
ว้าว
ช้างเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนด้วย อายุขัยของช้างเฉลี่ยก็ 7-80 ปี มีการนับรอบอายุเท่ากันกับคนนะคะ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราสถาบันโคชวาแห่งชาติดูแลช้างทั้งหมดประมาณ
ดึงหางกันด้วย
126 เชือก แบ่งออกตามพฤติกรรมของช้างค่ะ
จับหางจับหาง
ช้างที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนได้นะทำงานได้ก็ให้เขามาทำงานบ้างนะเพื่อ สร้างปฏิสัมพันธ์ไม่ว่าจะกับคนหรือช้างที่อยู่ในกลุ่มในโขลงเดียวกันนะทางนี้การฝึกยังช่วยปรับพฤติกรรมด้วย การออกกำลังกายการทำงานก็ทำให้ช้างได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ช้างที่นี่เป็นช้างเอเชียทั้งหมดไม่มีช้างแอฟริกา ซึ่งช้างเอเชียกับแอฟริกาก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ ช้างเอเชียกะโหลกศีรษะจะค่อนข้างใหญ่ ส่วนใบหูมีขนาดเล็กกว่ากะโหลกศีรษะนะคะ มีงาเฉพาะตัวผู้เท่านั้นค่ะ ตัวผู้บางเชือกอาจจะมีงายาวๆกะโหลกศีรษะค่อนข้างจะเล็ก ส่วนใบหูจะมีขนาดใหญ่ ช้างแอฟริกาจะมีงาได้ทั้งตัวผู้และตัวเมียกลางคืนเราให้ช้างอยู่ในป่าท่ามกลางธรรมชาติก็ล่ามโซ่ไว้เพื่อความปลอดภัย คนได้พักผ่อนช้างก็ได้พักผ่อนนะคะ ไม่รบกวนกันนะตื่นเช้ามาก็จะมีความเลยนะคะ นักเรียนช้างพร้อม ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายอย่างเป็นทางการอัปโหลดมือให้หน่อยค่ะ
เย้ Good boy.
นักเรียนของเราวันนี้จะสาธิตบทเรียนพื้นฐานนะเป็นบทเรียนแรก ซึ่งบทเรียนนี้ช้างสามารถเข้ารับการฝึกได้หลังจากลูกช้างหย่านม อายุเฉลี่ยก็ประมาณ 3 ขวบนะเด็กบางคนเรียนก่อนเกณฑ์ เด็กบางคนเรียนหลังเกณฑ์ได้ตามความพร้อมฮับสูงค่ะ ฝึกใช้คำสั่งมือจับที่หูช้างยกขารับความลงด้านข้าง เวลาจะขึ้นก็ส่งสูงวิธีเดิม ขึ้นลงวิธีเดิม ลงวิธีไหนขึ้นวิธีนั้นนะส่วนใหญ่ถ้าขึ้นด้านหน้าก็ลงด้านหน้า ขึ้นด้านข้างก็ลงด้านข้างนะคะ การนั่งบนคอช้างควบคุมสถานการณ์ได้ง่าย แตะลง เวลาที่ช้างตกใจตื่นกลัววิ่งหนีมีควานไปด้วยก็จะได้ปลอดภัยทั้งคนและช้างนั่นเองนะคะ โอเคนะการนั่งบนคอหลายคนเป็นห่วงกลัวช้างหนักนะช้างแต่ละเชือกด้านหน้า อย่างเล็กๆด้านหน้าก็หนักประมาณ 1,300 กิโลกรัมนะบนคอรองรับน้ำหนักได้ประมาณ 150 กิโล โอเค เก็บบนค่ะ ฝึกการใช้งวงกันบ้าง งวงเป็นมือเป็นนิ้วเป็นแขนใช้ตั้งแต่เกิดเลย ดมนุ่นจับนี่นะดื่มน้ำใช้งวงนะแต่ต้องฝึกเขาหน่อยในการดื่มน้ำช้างดื่มน้ำแรกๆก็ไม่เป็นนะคะไปเก็บของยืนเก็บแมปลงหมอบเก็บค่ะ ปลายงวงช้างมีลักษณะเป็นจะงอย ฝึกใช้งวงเหมือนฝึกใช้มือ นิ้วแขนหยิบจับสิ่งของตามพื้น หรือหยิบตามที่ต่างๆ ส่งคืนให้ควานบนคอได้นะคะ เก็บบน อย่างหนึ่งที่ช้างเก็บแล้วไม่เคยเลยคืออาหารค่ะ <laughs> เก็บปุ๊บใส่ปากทันทีนะ บางทีมีลืมตัวเก็บของใส่ปากเราต้องคอยดูให้เขาด้วย นอนลง โอเค
Yay,
หลายคนสงสัยกลางคืนนอนยังไงนอนอย่างเงี้ยแหละค่ะนะนอนตะแคงนะช้างนอน
non sleep. Oh, they was sleep like this in the night time also.
ตะแคงคืนละ 4-6 ชั่วโมง ไม่นอนเยอะนะเพราะว่าการนอนเยอะจะทำให้พับหัวใจและหายใจได้ไม่ค่อยสะดวก การนอนนอน5 ทุ่มตี 2ก็ตื่นละ ถ้าง่วงก็หาวหลับก็นอนกลนอ้าวลุกขึ้นค่ะอึ๊บน้ำหนักพันกว่าการลุกไม่เป็นอุปสรรคบางคนน้ำหนัก100 โลลุกยากกว่านี้อีกโอเคขอบคุณครับขอบคุณครั
อ้าวตัวนี้ก็นอนเหมือนกัน ตัวนี้ก็นอนเหมือนกันนะ เย
บ
้
อันนี้แค่บทเรียนพื้นฐานนะนักเรียนช้างของเราตัวผู้ทั้งคู่ไม่มีงายาวนะคะแม่ตัวผู้มีงาเรียกช้างพลาย
นี่ก็โชว์อันนี้ก็โชว์ใหญ่เลยนะ โชว์นอน
ต่อไปอยู่กับพลายคมแสนอายุ6 ขวบ Good morning สวัสดีค่ะ เป็นตัวผู้แต่ว่าเหมือนตัวเมียเลยค่ะมั่วน้อยครั้งที่เขาจะอ้าปากให้เราดูนะคะน่หลังจากนั้นยกแข้ง ฝึกตามคำสั่งให้ยกงวง ตรวจ สุขภาพช่องปากยก
Okay, that mean lift
ขาเผื่อ
the front leg up
เวลาที่เหยียบก้อนกรวดก้อนหินฝ่าเท้าเป็นแผล เท้าเจ็บเราก็จะได้ทำหัตถการทำการรักษาได้ง่ายมากขึ้น
and lift the back leg up.
นะถ้าจะ
When doctor come check,
ให้คน 3 คนมา ช่วยยกขาข้าง
usually when they get sick in their feet,
เดียวนะคุณหมอก็จะไม่ค่อยมี พื้นที่ในการทำการรักษาแล้วนะอีกอย่างหนึ่ง
they need to be fixed. And you have to tell them to lift their leg up.
เวลาที่เจ็บ ป่วยหรือมีปัญหาด้านสุขภาพส่วนใหญ่ช้างก็อาจจะเป็นในป่า เครื่องมือเครื่องไม้ที่ไม่
That vet can check
พร้อมนะเดิน
their feet.
ถอยหลังซอกพอแล้วคมแสนมาเพ่
Make sure they don't get any infection.
เดินหน้ามาหาก็ได้คำสั่งที่ฟังส่วนใหญ่จะเป็นกำเมืองเจ้านะเพราะว่าควานพูดไทยกลางทีไรก็เจ็บเอวทุกทีเลยนะถ้าบอกมานี่ไม่ค่อยจะรู้จัก ถ้าบอกมาเพ่เดินมาเลยทันที เบนซ้ายนะ หมุนตัวทางซ้ายตรวจดูบาดแผลตามร่างกาย เดินไปไม่ถึงไหนห่างควานไม่ได้เอาเบนขวาค่ะน่าตรวจเช็คสุขภาพร่างกายแบบนี้เป็นประจำหลังจากนั้นไปโรงเรียนเข้าห้องเรียนได้ขอบคุณครับ หรือโตเต็มวัยวัยผู้ใหญ่ช้างไทยมีน้ำหนักเฉลี่ย 4,000 กิโลกรัม อายุก็ประมาณ 20-60 ปี มีความแข็งแรงพอละที่จะใช้แรงงานได้ คนไทยสมัยอดีตใช้ช้างในการใช้แรงงานเพราะช้างตัวใหญ่ พละกำลังเยอะนะคะ ถ้าเทียบไปแล้วก็น่าจะแข็งแรงกว่าม้าอีกนะค่ะ แข็งแรงกว่าม้ากว่าวัวกว่าควายรับน้ำหนักได้เยอะใช้แรงงานได้ ก่อนจะออกไปทำงานทุกครั้งก็จะมีการติดอุปกรณ์บนหลังช้างเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในขณะทำงาน อุปกรณ์บนหลังสามารถลดการบาดเจ็บบนผิวหนังได้ ลดการเสียดสีและเพื่ออำนวยความสะดวกในระหว่างการทำงานนั่นเองนะคะ ช้างตัวเต็มวัยหนัก 4,000 กิโลกรัมสามารถลากไม้ได้เฉลี่ย 2,000 กิโล วิธีแรกด้านขวาลากเดี่ยวค่ะ ใช้ช้าง 1 เชือกลากไม้ 1 ท่อน วิธีที่ 2 ด้านหน้าเรียกลากเทียม ช้างพยุงหัวและท้ายสูงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุโซ่ขาดนะคะ เวลาจะออกไปทำงานต้องเตรียมความพร้อมเหมือนเบื้องต้นที่เราสาธิตให้ชม นอกจากนี้เราต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของช้างขณะทำงานในระหว่างวันด้วย ช้างที่มีความสุขในการทำงาน หูจะพัดโบกไปมาค่ะ ช้างปัดแกว่งไปมาส่งสัญญาณช้างอารมณ์ดี แต่ถ้าช้างอารมณ์ไม่ดีก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาบ้างเราก็ยกเลิกทำงานได้ทันทีนะคะ ทางนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะระหว่างนะคะ ให้ทำงานสัก3 วันก็ให้หยุดพักค่ะ เพื่อฟื้นฟู สู่ร่างกายทุกวันสำคัญทางศาสนาหรือวันพระเราก็งดกิจกรรมการทำงานของช้างได้ เพื่อให้เขาได้พักผ่อน และเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ในช่วงฤดูหนาวนะคะ อายุประมาณ 15 ปีถึง 20 ปี ช้างก็สามารถจับคู่กันไปผสมพันธุ์ฮันนีมูนในป่าตามธรรมชาติได้ ช้างส่วนใหญ่ใช้เวลาตั้งครรภ์ 18 ถึง 22 เดือน
Oh my god.
ถึงจะให้กำเนิดลูกช้างนะ
The elephant get pregnant
คะ ลูกช้างสมัยเด็กจะอยู่กับแม่ตลอดเวลาเวลาที่แม่ช้างไปไหนลูกช้างก็จะตามไปด้วย
18 to 20 months before they giving birth.
หลายต่อหลายครั้งที่แม่ช้างต้องกลับไปทำงาน และปล่อยลูกช้างไว้ตามลำพัง ควานช้างมีน้อยจำนวนช้างมีเยอะ ลูกช้างที่อยู่ตามลำพังก็มักจะได้รับอุบัติเหตุจากความดื้อความซนตามธรรมชาติ โดยมีวัตถุประสงค์ในการฝึกลูกช้างทำไม้ให้ลูกช้างมีความอดทนในการทำงานฝึกการใช้คำสั่งเพื่อการสื่อสาร
โรงเรียนฝึกช้างเปิดตั้งแต่ 2512 นะคะเปิดขึ้นครั้งแรก
และอยู่ในความดูแลของควานเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ด้านซ้ายลากไม้กันออกมาแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะทำการปบกองรวมหมอนไม้ โดยจะรวมไม้เป็นกองให้มีขนาดประมาณสามเหลี่ยมหรือเป็นกองใหญ่ๆ เพื่อทำการตรวจนับเช็คสต็อกตีตรา หรือตอกตัวเลขทำเครื่องหมายกำกับบนไม้แต่ละท่อนเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเอง ในปัจจุบันนี้เกือบ 100% เต็มนะช้างไม่ค่อยได้ใช้แรงงานในส่วนของการชักลากไม้ละทำงานที่สะดวกสบายมากขึ้นเช่นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะซึ่งงานก็ไม่ได้หนักหนา เพราะช้างต้องทำงานภายใต้หลักสวัสดิภาพของช้างนะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของช้างด้วยนั่นเองนะคะ โอเค งัดไม้กองรวมกันทำงานเป็นทีมบุกป่าฝ่าดงได้ ประหยัดน้ำมันและลดการเกิดมลพิษได้ด้วย ขอบคุณค่ะ
Good girl.
มาดูใบบุญใบบุญตัวเท่าพี่ควานน่ะพอมาดูอีกทีใบบุญอาจจะสูงพี่ควานสูงกว่าพี่ควานประมาณ2 เท่านะใบบุญฝึกใช้งวงที่มีความยืดหยุ่นสูงมาก กล้ามเนื้อในงวงมากถึง 150,000 มัดเทียบกับคนเกือบ 20 คนนะส่วนของงวงช้างแข็งแรงฝึกบ่อยๆ เหมือนกับการใช้งวงนะถ้าทำไม่เป็นครูช่วยสอนด้วยค่ะใช้ไม้ดันนะคะ ขั้นตอนนี้เรียกคัดไม้ขอบคุณค่ะ ได้สวัสดีค่ะ แสนล้านเหมือนผู้ชายย่อส่วนนะตัวเล็กๆน่ารักกำลังเด็กอยู่นะคะ7 ขวบเท่านั้นเอง งาที่มีความแข็งแรงแข็งมากแข็งกว่าฟันคนอีกนะสามารถใช้งายกของหนักข้ามสิ่งกีดขวางขั้นตอนนี้เรียกยกแหนบเดี่ยวได้ ส่วนของงาช้างยาวทุกปีค่ะ ปีละประมาณ 2 นิ้ว ความยาวของงูของงาเฉลี่ยก็ประมาณ 3 เมตรนะน้ำหนักของงาขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยนะถ้างานเล็กๆก็ทำงานเบาๆก็พอขอบคุณค่ะ แม่ ถ้างานใหญ่ๆแบบคนโก่งได้ก็สามารถทำงานได้มากขึ้นนะคะ ในส่วนของการทำงานให้ช้างได้ออกกำลังให้ทำงานบ้าง เพื่อสุขภาพร่าง กายที่ดียังอยู่กับนักเรียนของเราค่ะเด็กหญิงลูกข่างอายุ 32 ปีนะเรียกเด็กหญิงเผื่ออายุจะน้อยลงบ้างเผื่อตัวจะดูเล็กๆนะคะ ลูกข่างอายุ 32 หนักประมาณ 3,000 โลค่ะ สาธิตการเดินทรงตัวจะบอกว่าช้างนี่เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่แต่การทรงตัวดีนะเพราะว่าขาแข็งแรงขานี่ยืนได้ตั้งแต่เกิดเลยส่วนหัวเข่าช่วงล่างดูแน่นและแข็งแรงมากฝ่าเท้ามีความหนาและนุ่มเป็นพิเศษเดินทางในป่าข้ามน้ำข้ามฝั่งสะพานไม่มีเผื่อไปเจอทางตันเราสอนเขาค่ะเพื่อให้เรียนรู้การเอาตัวรอดและกลับตัวได้ในกรณีคับขันหรือเดินทางต่อไม่ได้ก็ไต่ขอนไม้กลับมาได้ขอบคุณค่ะ ตอนแรกขอนไม้อย่างบวมตอนนี้นะเคลางอายุ 15 สาว lampang เกิดที่นี่เมื่อ 15 ปีที่แล้วเกือบ 16 ปีแล้วนะโอ้ครบ 16 แล้วนี่นะเพิ่งผ่านวันเกิดไปไม่กี่วันนะเด็กหญิงเคลางสวมหมวกให้หน่อยสิขออนุญาตค่ะ ดูแลกันมานะเปรียบเสมือนลูกในไส้ที่ตัวใหญ่กว่าพ่อ100 เท่าค่ะ ช้างหยิบงวงขึ้นมาปลายงวงมีลักษณะเป็นจะงอยส่วนงวงดมกลิ่นได้หยิบหมวกสวมคืนให้ควานได้โอเคขอบคุณค่ะ น้ำเมยสวัสดีค่ะ Good morning สวัสดีนะน้ำเมยพร้อมหรือยังใจเย็นๆน้ำเมยบอกใจเย็นๆค่ะหนูตัวใหญ่เดินช้านิดหนึ่งนะเด็กหญิงน้ำเมยจะสาธิตการเล่นเกมสวัสดีค่ะนะวันนี้มี glitter ด้วยที่แปลว่าละอองน้ำนะคะนะโยนบอลให้ดูหน่อยซิส่วนด้านหน้าผู้เล่นของเราจะใช้ตะกร้า รับลูกบอลจากช้างนะกิจกรรมนี้เป็นหนึ่งบทเรียนที่เราสามารถฝึกช้าง ในโครงการช้างบำบัดนะคะเพื่อช่วยเหลือน้องๆกลุ่มเด็กพิเศษกลุ่มออทิสติกกลุ่มดาวน์ซินโดรมในการฝึกกล้ามเนื้อฝึกทักษะการเข้าสังคมฝึกพฤติกรรมให้กับน้องๆได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะความน่ารักและแสนรู้ของน้องๆค่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อเลย
เอาตอนนี้มีใครอยากลงไปเล่นเกมเปิดโอกาสให้ลงไปเล่น1คนค่ะมีไหมคะยกมือ ไปนักเรียนของเราเด็กชายคมแสนนะวันนี้เดินมาเองพ่อไม่ต้องมาส่งเพราะพ่อเดินนำหน้ามาแล้วนะเด็กชายคมแสนอายุ6 ขวบสวัสดีครับ Good morning สวัสดีครับวันนี้เพื่อนมาครบ400,000ไหมจ๊ะ นะไม่เคยครบสักทีนะเพื่อนไม่ครบค่ะเราเลิกคบกันก็ได้ นะอ่ะศิลปะจากงวงช้างเด็กชายคมแสนจะวาดรูปอะไรนะ อยากได้ช้าง2ตัวได้ไหม ดูอารมณ์และทรงผมก่อนนะคะหมายถึงทรงผมควานช้างมีผมทรงเดียวหน้าม้าค่ะ <laughs> หน้าม้าจะเต๋อหรือจะยาวอยู่ที่ความยาวของขนนั่นเองนะผลงานศิลปะเด็กชายคมแสนจะวาดรูปให้ชมนะ กว่าจะมาถึงจุดนี้คมแสนวาดรูปมาประมาณ 30-40 ครั้งได้นะการเรียนการฝึกแรกๆเราก็ปล่อยให้ช้างวาดรูปเองนะวาดรูปเองเราดูทักษะเขาค่ะนะยังไม่ดูความสวยงามนะแรกๆดูทักษะช้างจับแปรงได้จับอุปกรณ์ได้นานหรือฟังคำสั่งได้นะเราค่อยๆฝึกค่อยๆสอนด้วยการจับประคอง ตื่นเต้นพอสมควรผลงานของคมแสนระหว่างวาดรูปนั้นให้เวลาน้องหน่อยค่ะนะการเลือกสีควานเลือกสีให้ได้การมองเห็นช้างไม่เหมือนกับคนนะคะพอช้างมองเห็นในรัศมีแคบๆในขณะที่คนมองเห็นได้ประมาณ180 องศานะเวลาช้างจะมอง สิ่งต่างๆด้านหลังช้างต้องหมุนตัวในขณะที่เราเอี้ยวตัวนิดเดียวก็ได้นะในส่วนของ การเรียนการฝึกนะคะเราฝึกตามความสามารถนะไม่เน้นในส่วนของการเรียนตามหลักสูตรเป๊ะเพราะช้างแต่ละเชือกมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันเราเรียนเราฝึกเพื่อให้สื่อสารกันได้อยู่ด้วยกันได้อย่างปลอดภัยและเพื่อการดูแลสุขภาพร่างกายของช้างในอนาคตด้วยเวลาที่ช้างได้ผ่านการฝึกแล้วเขาจะมีความคุ้นเคยนะเหมือนว่าเคยเรียนแล้วนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทายาทำแผลเจาะเลือดให้อาหารทางสายยางเอ็กซเรย์ดูแลอย่างใกล้ชิดแต่ช้างเลี้ยงช้างบ้านพฤติกรรมเขาก็จะมีความคุ้นเคยกับคนนะแล้วบางอย่างช้างก็มีพฤติกรรมคล้ายคลึงกันกับมนุษย์ด้วยนะผลงานศิลปะใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วเด็กชายคมแสงของเราโอเค จุดแดงๆหลายคนชอบสงสัยนั่นคืออะไรพระอาทิตย์นะคะ <laughs> โอเคเสร็จเรียบร้อยปรบมือให้คมแสนหน่อยค่ะ เหลือเลยนะอีกสักครู่น้องช้างของเราจะมาด้านหน้าพร้อมกันทุกเชือกนะคะท่านใดที่ต้องการจะป้อนอาหารนะอดใจรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวน้องช้างมารับอาหารพร้อมกันทางด้านซ้ายมือจำหน่ายอาหารตะกร้าละ50 บาทนักท่องเที่ยวก็สามารถถ่ายรูปคู่กับนักเรียนช้างเชือกใดก็ได้ตามอัธยาศัยนะโอเคช้างเข้าแถวเรียงหน้ากระดานส่งตัวแทนช้างหนึ่งเชือกมาหน้าเสาธงค่ะเชิญธงโรงเรียนลงจากยอดเสาค่ะ อาคมแสนเชิญธงลงนะเรียกชื่อคมแสนทีไรเหมือนพูดไทยไม่ชัด <laughs> โอเคขอบคุณครับ thank you นะ ถ้าในพลาดการถ่ายรูปหมู่อีกสักรอบตั้งกล้องถ่ายรูปได้เลย5 วินาทีนับจากนี้น้องช้างของเราจะขอบคุณนักเที่ยวอย่างเป็นทางการพร้อมกันโอเคนักเรียนช้างพร้อมศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยขอขอบคุณทุกท่านที่มาเยือนขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
อ
โอเคน้องช้างมาแล้วมาถ่ายรูป
ืม
จบโชว์ไปแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้ purchase ซื้อผลไม้นะคะ 4 บาสเกตในราคา ตะกร้าละ 50 บาท each basket 50 บาทไทยนะคะ it's about almost $2 แล้วก็ นำไปให้น้องๆรับประทานกันนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นของแกล้มกรุบกริบของน้องค่ะ เพราะว่าน้องทานได้ทั้งวันและทานได้เยอะมากนะคะ แอดมินก็อยากจะให้เขาทานเยอะๆนะคะ แต่วันนี้เรา ได้ซื้อ ของให้น้องรับประทานไปและภาพเขียนน้องนะคะ รวม ticket ค่าเข้าวันนี้เราหมดไป 1,000 บาทนะคะ แต่ถ้าหาก ท่านมาเพื่อแค่ชมโชว์นะคะ ticket เข้าเพียง 100 บาทเท่านั้นค่ะ แต่แอดมินก็ได้ซื้อ กล้วยให้น้องทานนะคะ แล้วก็ซื้อภาพเขียนของน้องด้วยนะคะ แอดมินชอบช้างมากเลยค่ะ เขาเป็นสัตว์ที่ nice and cool มากเลยนะคะ เขาจะยิ้มแย้มแจ่มใส เหมือนเด็กน้อยค่ะ เขามีความรักที่บริสุทธิ์สดใสให้กับมนุษย์นะคะ แล้วก็มนุษย์กับช้างก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมาตั้งแต่ในยุคของกรุงศรีอยุธยาหรือกรุงสุโขทัยแล้วนะคะ ช้างนี่ต้องเรียกว่าเป็นสัตว์ที่ปกป้องชาวไทยแล้วก็คู่บ้านคู่เมืองกับชาว แล้วก็นี่เป็นห้อง จำหน่ายนะคะ ผลงานแกลเลอรี่ของน้องช้างนะคะแอดมินได้ซื้อมาหนึ่งภาพค่ะ สวยมากเลยค่ะ ก็จะเป็นภาพต้นไม้แล้วก็มีรูปช้างหนึ่งตัวอยู่ด้านขวามือนะคะ เดี๋ยวจะไปใส่กรอบแล้วก็นำกลับไปยังอเมริกานะคะ นี่เป็นบรรยากาศภายใน ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ ค่ะร่มรื่นสวยงามค่ะ ใครที่มาเที่ยวภาคเหนือก็อย่าลืมแวะมาเที่ยว lampang แล้วก็มาเที่ยวที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ แอดมินต้องขอตัวไปแวะตลาดนัดทุ่งเกวียนก่อนนะคะ เพื่อไปซื้อแคบหมูน้ำพริกอ่องไส้อั่วรับประทานค่ะ